คฤหาสน์ 200 ล้าน ใหม่ดาวิกาเดินออกจากเอ ศุภชัยก็ยังได้ดี ต้องบอกเลยว่าสวยและรวยมากจริงๆสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งได้ฤกษ์งามยามดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ที่สร้างบนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ รวมมูลค่าปลูกสร้างไปกว่า 200 ล้านบาท บอกเลยว่าเงินทุกบาทของบ้านหลังนี้มาจากน้ำพักน้ำแรงของนางเอกสาวล้วนๆและบ้านหลังนี้สวยงามใหญ่โตหรูหรา ล่าสุดใหม่ดาวิกาก็ได้เผยภาพแต่ละมุมในบ้านผ่านทางโซเชียลให้ได้เห็น ทั้งสระว่ายน้ำ ห้องทานอาหารและห้องรับแขก บอกเลยว่าอลังการสุดๆ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Home Sweet Home ใกล้ย้ายบ้านแล้วงับ งานนี้เพื่อนๆและแฟนคลับที่ติดตามต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก สอดส่องทรัพย์สินทั้งกระเป๋าเครื่องแต่งกายแบรนด์เนมสุดหรูของเธอ ที่นั่งนับกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลย ทั้งมูลค่าด้วยจำนวนที่มากโข ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอย่าง Hermes ย้ำว่าเป็นหนังจระเข้เท่านั้น ใบหนึ่งสนนราคา 1-3 ล้านบาท รวมๆแค่กระเป๋าแบรนด์นี้ทุกใบมูลค่าไม่ต่ำกว่า 30 ล้านบาท ส่วนจะมีอีกกี่ใบไปส่องได้ใน IG ของเธอจะรู้ถึงความสะพรึง ไหนจะกระเป๋าชาแนล Dior ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผู้หญิงต้องมี หรือแบรนด์ดังในโลกนี้เธอก็ฟาดมาถือประดับบารมีแล้วหมดแล้ว ไหนจะชุดหรูเครื่องเพชรนาฬิกาและเครื่องประดับ รถยนต์ซุปเปอร์คาร์และอสังหาริมทรัพย์อีกมากมาย ปีปีหนึ่งจากการประเมินดูแล้วนางเอกดังคนนี้น่าจะมีทรัพย์สินในการซื้อสิ่งต่างๆ เพื่อการลงทุน ต่ำกว่า100 ล้านบาทเลยทีเดียว ส่วนตัวเลขในบัญชีบอกเลยว่ามีไม่ต่ำกว่า 9 หลักแน่นอน โดยสาวใหม่จ่ายค่าเสียหายให้ทางฝั่งของเอ ศุภชัยเป็นจำนวนเงิน 3 ล้านบาท แม้ว่าเอ ศุภชัยจะไม่ได้เดินทางมาที่ศาลด้วยตนเอง แต่ก็ได้ถอนฟ้องทุกคดีจากการที่นางเอกสาวใหม่ออกจากสังกัดของเอ ศุภชัยและรับงานเอง